สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วกุ้งดองซีอิ๊วนะครับ แซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจากสีสันโลดพี่น้องเอ้ย ใส่กระเทียมโทนเม็ดใหญ่ๆ กรอบๆ ลงไปนำเนาะ ผักเฮามี นี่ครับ ผักขาหรือว่าชะอมครับ หลังบ้านนี่แหละพี่น้อง ฝนตกบัดนี้เกิดงามคักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีผักบุ้ง มีสลัดคอสนะครับ ฝากพี่น้องในการแล้วกัน ขนมจีนนะครับ อบแห้งเหนียวนุ่มนะครับ ควบคู่กับน้ำปลาร้านะครับ บอกเลยว่าเหนียวเข้มข้นสูตรโน่งนัวร์ คูณ 2 สามารถสั่งได้นะพี่น้องเด้อ ลองซื้อไปตำไปใส่ได้ทุกอย่าง บ่แม่นแต่ตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง นี่ลืม สาหร่ายก็มีครับ มามา โอ้ รถอีหยังเนาะ คือเสียงดังแท้ เอาออกจากอันนี้คือต้องเซากรอบบัดนี้ เอา <laughs> เหลือถุงหน่อยๆ ครับ ขนมเส้น ได้เอานี่มานำ แซ่บๆ เดี๋ยวเบิ่งผักขา งามคักครับ ช่วงนี้ฝนมันตกดี ผักสิงามแน่ เดี๋ยวเบิ่งแน่ มีแต่อวบๆ หรือแม่นมันบ่กรอบนำซื้อมาโดนแล้วบุ ซื้อมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วบ่ครับ เพิ่งเห็น เพิ่งได้กิน
ที่จุดบั้งไฟ มื้อนี้ว่าจะกิน เรื่องสิ่งสิ่งเรื่องนี้ว่ามันเป็น
หน้านี่นี่เทศกาลบุญบั้งไฟพี่น้อง มื้อนี้ก็มีบุญบั้งไฟ แต่ว่า จักสิจูดได้บ่บุ ครึ้ม กุ้งดอง โตพอดีคำ แซ่บๆ เลยครับ หืม <laughs> ปักแล้ว ปักมือแล้ว ระวังแต่มันสิปักมือนี่แหละยังวะ
ตอนไปก็นอนเรียกอยู่รอโลก ตายมันนี่ตายอีแม่นเบิ่งตา มันบ่ขึ้น แต่มันบ่ขึ้นมา มันแม่นเบิ่งตาเหลือกมากเลย มันยังก็ไปนอนที่หน้าตู้เย็น
สุดยอดพี่น้อง
พี่เขาพี่นะ
แซ่บครับ
ได้เลยพี่
ซุนซะเนาะ หมาก็ได้ เฮาไปไสก็อยากไปนำเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง แซ่บคัก
ตกแม่หมดคืนหมดวันเลยหมดคืน มันบ่ตกแฮง ตกแบบให้ดินชุ่ม
ฝนตกก็ ไคอยู่พี่น้อง ตกแบบบ่มีฟ้าฮ้อง ฮ้องอยู่ทางอื่น <laughs> ฮ้องอยู่ แต่ว่าฮ้องอยู่ ทางอื่นครับ เส้นขนมเส้นมันเป็นเส้นนั่นนำครับ ซึ่งผมมื้อนี้ผมตำลงไปนำเลย เพราะว่าใส่แบบนี้นำนะ ผสมกัน ผู้ใดมักเส้นยาวๆ ต้องขนมจีนอบแห้งเด้อพี่น้อง เกือบมันลืม เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง มีแต่กิน อันกัดเต็ม <laughs> นี่แหละเป็นหยังเหตุผลจั่งผมยังเบิ่งกล้อง หางเทียมมันก็เต็มนะครับ ขอกินผักขาก่อน เบิ่งแหน่ อวบดีดีแหม
ต้นนี้มันอยู่ใต้ฮ่มค้อ มันบ่ใหญ่ บ่อวบ ปานใดได้ขึ้นต้นค้อ เขามาฟังอีกเครื่องหนึ่ง ข้างแม่มันนะ
ตำยามใดก็ บ่มีว่า บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย <coughs> แซ่บอีหลี หือ หือ แพนด้าหนีเร็วไป ลงไปเร็วไป
มันลุกขึ้น <laughs> มันลงอีกเว้ย
แมงหยังเนาะ <laughs> อยากอยู่ซื่อหรอกมีเงินเนาะพี่น้องเนาะ นอนอยู่ซื่อ มีเหรอ ผู้เฮ็ดจั่งซี้ ผู้เฒ่า <laughs> เพราะว่าลูกหลานส่งให้ นอนอยู่ซื่อก็มีเงินนะ เอาบ่น้อ สิให้เบิ่งความเข้มข้นของน้ำปลาร้าครับพี่น้อง บอกเลยบ่ผิดหวัง ปรับสูตรใหม่ ก็ปรับมาโดนแล้วล่ะนะครับ หั้งโดนๆ เทื่อจั่งได้แจ้งพี่น้อง ปรับสูตรใหม่หมายถึงว่าปรับความเข้มข้น ความโหน่งนัว แต่ว่าถามว่าโหน่งคักบ่ก็บ่คัก เพราะว่ามันเป็นปลาร้าต้มครับ คือแบบว่ากินได้ ทุกคนสามารถทานได้ คนที่บ่มักปลาร้า หรือว่าบ่มักกลิ่นแฮงๆ จั่งซี้นะครับ เพราะมันเป็นปลาร้าต้มเนาะ คันสิเอารุ่นแบบเปิดมาแล้วกลิ่นตำดังเลยเนี่ย มันบ่แม่นปลาร้าต้ม ส่วนตัวผมนะ เป็นปลาร้าที่หมัก แล้วเราเอามาใส่ได้พวกอัน แกงอ่อมอิหยังจั่งซี้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยใส่ได้ทุกเมนูนะครับ บ่เชื่อลองเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เฮ็ดอิหยังแม่ผมก็ใส่แต่อันนี้ล่ะตลอด ใส่แต่ของเจ้าของนี่ล่ะนะครับ อ่ะ ขอบคุณพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ